จริงๆคือจริงๆถ้าไม่ใช่หนูอะถ้าหนูไม่ได้ไปจริงๆอะหนูก็ยินดีกับคนอื่นที่ได้ไปนะ
จริง
ใช่คือแบบว่ามันไม่มีคำว่าใครไม่เหมาะสมมันไม่มีคำนี้เลยแบบทุกคนเหมาะสม
ใครๆก็อยากไปใครจะไม่อยากไปวะญี่ปุ่นอะใช่ไหม
จริง
ถ้ารู้หนูรู้ว่าแฟนคลับมี จริง ๆ แบบว่าแบบไหวที่จะไปอ่ะแบบ
เออถ้าเรารู้ว่าแฟนคลับเราไหวเราก็บอกว่าเราอยากไป
คิดถ้าสมมติว่าแฟนคลับหนูมีเหรียญคนละ100,000ในมือหนูก็อยากไปเหมือนกัน
เออจริงใครก็อยากไปใครไม่อยากไปบ้างทุกคนก็อยากไปเชื่อดิมีตังก็ไปหมดเลย
ทุกคนอยากไป
จริง
ฟุกุโอกะไม่ได้ไปกันง่ายๆอ่ะ
จริง
ชีวิตนี้เราก็ยังไม่เคยออกจากประเทศเลย
อืม
แบบเพราะฉะนั้นแบบทุกคนอยากไปเว้ย
อืม อืม
ใช่แล้วคือหนูรู้สึกว่าถึงแม้ว่าแบบ พวกหนูเองจะแบบว่าไม่ได้รู้จักพี่ AKB ทุกคนทุกแล้วก็แบบไม่ได้รู้จักทุกเพลงแต่แบบว่า
ไม่ได้แปลว่าเราจะชอบน้อยกว่าใครสักหน่อย
คือ ใช่คือทุกคนก็แบบชอบเขาหมดอะคือคนที่มาอยู่ตรงนี้เขาก็ชอบหมดอะ
อืม
จริงถึงคือไม่ได้รู้จักทุกคนแต่ว่าพูดตามตรงว่าเราอินกับระบบ
ใช่
48 มาก จริง ๆ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้อินขนาดนี้แต่ผ่านอะไรหลายอย่างมา แล้วเรารู้สึกว่าวิ48 มันคือ 48 มันคือเส้นเลือดของเรานะตอนเนี้ย แบบ
อืม คือรู้สึกว่าถ้าได้ไปอ่ะอย่างน้อยคือต้องได้อะไรกลับมาแน่ๆอะคือแบบถ้าไปอ่ะ มันได้อะไรกลับมาแน่ๆอยู่
อยากไป
เขาบอกว่าออกตังค์กันไปทุกคนเข้าใจว่าถ้าหนูออกตังค์เองอะหนูต้องใช้วันลาซึ่งวันลาหนูมีน้อยมากแต่ถ้าหนูได้ไปกับเขาหนูได้ไปโดยที่ไม่ต้องใช้วันลาหนูสามารถเอาวันลาไปเที่ยวเองก็ได้
แล้วอ่ะ คือจริงๆถ้าถามว่าออกตังเองกับไปกับบริษัทอ่ะมันแตกต่างกันนะทุกคนไปเองคือเราไปเที่ยวแต่อันนี้คือไปทำงาน
จริง ใช่
แบบมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วถ้าไปเที่ยวหนูก็ไปเองได้แต่หนูอยากไปทำงานหนูอยากไปทำงานค่ะ
ใช่ ใช่แฟนคลับจะขายแต่ไม่พี่ก็เอาเท่าที่พี่มีสิ
ใช่คือหนูไม่ได้บังคับว่าต้องโหวตทุกคนต้องโหวตนะอะไรอย่างนี้คือแบบว่าช่วยเท่าที่ช่วยได้ก็ได้ค่ะ
เปรียบเทียบให้เห็นภาพด้วยว่าแบบว่า ทุกคนที่มีชื่ออยู่ในรายการที่จะไปฟุกุโอกะ ทุกคนอยากไป
ใช่
อืม
ใช่ แบบว่า เพราะฉะนั้นอยู่ที่แฟนคลับของ member ท่านนั้นๆว่ามีแรงส่งเท่าไหร่
อืม
ใช้คำนี้ น่าจะเห็นภาพที่สุด
ใช่
เหมือน GE อ่ะ
เพราะว่าถ้าเราได้ไป
มันก็เหมือน GE
เราก็ดีใจถ้าเราไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรเราก็ดีใจคนที่ได้ไป
ใช่ เหมือนตอนที่เราไม่ติด GE เราก็รู้ก็ไม่ได้เสียใจอะไร แต่ถามว่าอยากติดไหม
เออ
อยาก
ก็อยากใช่
อืม
ใครไม่อยากติดบ้างล่ะ